สวัสดีจ้า เช้านี้แม่รัฐจะไปแมคโครนะคะ ไปห้าง จะไปดูอาหารเจ เพราะว่าวันจันทร์นี้เขาจะกินเจแล้ว จะไปซื้อมาตุนไว้ทำกินเองนะคะ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง ก่อนไปเราก็แวะมาดูผักก่อน นี่กวางตุ้งเรากำลังงามเลย ที่ลงไว้วันก่อนนะคะ เนี่ยกำลังงามเลย กำลังโต ตอนที่เอาลงอ่ะต้นเล็กนิดเดียว พอเอามาลงแล้วเขาก็ เราให้เขามาโตในกล่องโฟม ที่อันนี้ลงก่อน นี่พวกนี้คือแบบ ต้นคิดว่าจะแห้งไปแล้วปรากฏว่ารอด พยายามดูแลแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็รอด เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้างนะคะ เนี่ยตามข้างทางช่วงนี้ก็จะมีธงสีเหลืองปักอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่า ถึงช่วงเทศกาลกินเจของจังหวัดภูเก็ตเรา เนี่ยก็จะมีธงปักอยู่นะคะ อาหารเจน่ากินทั้งนั้นเลย 3 ชั้น เนื้อบดทำจากโปรตีนจากพืช ข้าวผัดคะน้าปลาเค็มเจ อุ้ยน่ากินนะเนี่ย นี่อะไร เกี๊ยวซ่า อุ้ย เกี๊ยวซ่าจากพืชน่ากิน เกี๊ยวซ่า นี่กี่บาทเดี๋ยวดูก่อน เกี๊ยวซ่า 175 บาท นี่จะเป็นปลาเค็มเจ อ๋อ นี่ซื้อไปที่บ้านยังไม่หมด ยังไม่หมดเลย น้ำปลาร้าเจ โซนนี้เจหมดเลย เดี๋ยวจะเอาน้ำปลาร้าเจไปขวดหนึ่ง อันนี้จะเป็น ถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ก็ได้กล้วยหอมมา แล้วก็ซื้อไก่ แล้วก็เนี่ยพวกอาหารเจ อาหารเจเราซื้อเก็บไว้ก่อน เราจะเริ่มกินวันจันทร์นะคะ นี่ปลาร้าเจ นี่ก็เจเหมือนกัน และอีก กิมจิ ปลาเค็มเจ แล้วก็อันนี้ นี่ก็เจนะคะ เราซื้อตุนไว้ ว่าจะทำส้มตำเจกิน เนี่ยน้ำพริกเจ น้ำพริกนรกเจ น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า